ค่ะมาดูในส่วนของเรื่องของการส่งเสริมนะก็ยกระดับมาตรฐานอาชีพด้านวิทยาศาสตร์กันบ้างนะคะ กรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงอวนะคะ ก็ได้เดินหน้าพัฒนา NQI ค่ะ ยกระดับมาตรฐานอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ ตามมาตรฐานสากลเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ภาคใต้บรรยากาศที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอเมือง หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ นางสาวนิสากรจึงเจริญธรรมค่ะ ที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงานสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยด้วยโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศ และการยกระดับมาตรฐานอาชีพโดยรองศาสตราจารย์ ดรวิโรจน์ ยุรวงศ์ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พร้อมด้วยนักวิชาการนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์และผู้ประกอบการห้องปฏิบัติการกลุ่มอุตสาหกรรมในพื้นที่เข้าร่วม ดรภูวดีตู้จินดา ผู้อำนวยการกองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการกรมวิทยาศาสตร์บริการเปิดเผยว่า การจัดสัมมนาครั้งนี้เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการการพัฒนาหน่วยทดสอบในประเทศให้มีมาตรฐาน เพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ และการยกระดับมาตรฐานอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผ่านการบูรณาการการความร่วมมือภายใต้เครือข่าย องค์ความรู้และบุคลากรทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อให้เกิดการพัฒนาทักษะของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง และเหมาะสมตามความต้องการของพื้นที่ ขีดความสามารถในการแข่งขันของการผลิตและภาคการบริการ ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐาน มีความปลอดภัย เพิ่มความมั่นใจและความเชื่อมั่นของผู้บริโภค เพื่อรองรับการแข่งขันทางการค้าในเวทีโลกอีกอย่างยั่งยืนค่ะ
คะว่าผลิตภัณฑ์นี้ได้มาตรฐานจริงๆก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะว่ามีคุณภาพตามนั้นจริงหรือเปล่าก็ต้องใช้ห้องปฏิบัติการหรือหน่วยตรวจสอบและรับรองในการที่จะทดสอบผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราตั้งใจจะลงมาเพื่อสร้างความเข้มแข็งของภาคใต้ถ้ามีผลิตภัณฑ์ทางชุมชนขึ้นมาแล้วเนี่ยจะส่งเข้าการตรวจสอบเนี่ยห้องปฏิบัติการในสถาบันการอุดมศึกษาเช่นทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แห่งนี้ก็มีหน่วยตรวจสอบเช่นทางด้านน้ำอาหารและต่างๆใช่ไหมคะถ้าเกิดหน่วยตรวจสอบที่เนี่ย ได้รับมาตรฐานเนี่ยก็จะสามารถ ส่งผลิตภัณฑ์เข้ามาตรวจสอบในชุมชนนี้โดยไม่ต้องส่งเข้าส่วนกลางและสามารถนำผลิตภัณฑ์นี้นำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าส่งขายในต่างประเทศหรือในประเทศได้อย่างทันทีและทันท่วงทีค่ะ
จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาห
กล่าวว่ากรมวิทยาศาสตร์บริการเป็นหน่วยรับรองความสามารถบุคลากรให้เป็นไปตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ซึ่งตรงนี้เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาคมนาคม นอกจากมาตรการ ไอ เอส โอ ที่เกี่ยวข้องโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพแล้ว ซึ่งการพัฒนาคนโดยเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนับว่าเป็นด้านที่มีความสำคัญอย่างมากในปัจจุบัน โดยจะมีกระบวนการให้การรับรอง ประเมินความสามารถของบุคลากร และกรมวิทยาศาสตร์บริการก็ได้รับการรับรองระบบงานจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ในสาขาการควบคุม และจัดการสารเคมีในห้องปฏิบัติการ ทำให้มั่นใจได้ว่าคนหรือบุคลากรที่ได้ผ่านสถาบันอุดมศึกษาที่มีมาตรฐานมาแล้ว จะมีความสามารถ ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลนำไปสู่การยอมรับจากทั่วโลกค่ะ
จนถึงปัจจุบัน
โดยกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยเป็นหน่วยรับรองความสามารถบุคลากรนะครับ ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ นะครับ ซึ่งตามมาตรฐานนี้นะครับ ก็จะมีกระบวนการที่จะให้การรับรองประเมินความสามารถของบุคลากรนะครับ และเราก็ได้รับการ <coughs> รับรองระบบงานนะครับ จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมในสาขาการควบคุม และจัดการสารเคมีในห้องปฏิบัติการนะครับ ก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าคนที่เราที่ได้จากสถาบันอุดมศึกษาแล้วนี่นะครับ มาทำงานแล้วเนี่ยมีความสามารถนะครับ แล้วเป็นมาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานสากลนะครับ เราก็นำไปสู่การยอมรับในระดับสากลนะครับ ทั่วโลกนะครับ